พี่น้องที่รักยิ่งในช่วงมหาพรตนี้ ก็อยากจะเสนอ ข้อความบางตอนจากจดหมายของนักบุญเปาโลให้พี่น้องได้รับทราบและจะพิจารณาตนเองว่าสิ่งที่ท่านสอนนั้นช่วยเราได้มากน้อยเพียงใด นักบุญเปาโลมี จดหมายถึงพี่น้องสัตบุรุษทั้งสิบสามฉบับ และฉบับหนึ่งที่กำลังจะเสนอพี่น้องในวันนี้คือจดหมายถึงชาวฟิลิปปีเนี่ย บทที่สองข้อสิบสองถึงสิบห้า ท่านก็นักบุญเปาโลก็เห็นว่า พระเป็นเจ้าได้ช่วยเราแต่ละคน ให้มีความปรารถนา ที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่ช่วยพวกเราคงไม่มีโอกาสที่จะตั้งตนได้นะครับพี่น้อง ดังนั้น เมื่อเผชิญกับปัญหาต่างๆเราคริสตชนที่ดีนั้น เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนอื่น คือยึดมั่นในพระวาจาของพระองค์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ ปฏิบัติตามอย่างไม่บ่นหรือโต้เถียง ท่านเขียนว่า ท่านจงออกแรงด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่นเพื่อให้รอดพ้นเถิด พระเจ้าทรงทำงานในท่าน เพื่อให้ท่านมีทั้งความปรารถนา และความสามารถที่จะทำงานตามน้ำพระทัย จงทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่บ่นหรือโต้เถียง ท่านทั้งหลายจะได้ไม่ถูกตำหนิ ปราศจากเล่ห์กล เป็นบุตรของพระเจ้า ไร้มลทินในหมู่พงพันธุ์ที่คดโกงและชั่วร้าย ฉายแสงในหมู่ชนนี้เสมือนดวงประทีปในโลก จงยึดพระวาจาแห่งชีวิตมั่นไว้ ครับข้อความสั้นๆนี้ทำให้เราพิจารณาตนเองว่า เราได้เผชิญปัญหาแต่ละครั้งเป็นอย่างไร ทุกครั้งเราควรจะเข้าหาพระเป็นเจ้าในใจของเรา และเสนอคำวิงวอนของเราให้พระเป็นเจ้าได้ทราบ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ